ก็จะเป็นการติดราวผ้า
นี่คลิปเดียวกันปะ
ไม่
อ่ะ
เบี่ยงเบี่ยงนิดเดียวก่อน จับใหม่ดีกว่าแข็งแรงดี
แต่ฝั่งนี้เหมือนได้เลยนะเนี่ย
ได้ไหม
ดูดูแล้วได้ถ้าถ้าถามผมอะ
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
หมายถึงเนี่ย
เราใส่เลย ได้ไหม
ได้ เนี่ยก็เนี่ยได้เลย
ได้ก็เอาเลยนะมัดตรงนี้ก่อน
เอา
เอาเลยนะ เอายัง
เอา
อืม
เก็บขยะไปทิ้งแล้วนะ
อืม นี่ต่อเข้าไป ข้างนี้ด้วย ถ้าไหนมันต่อไปลงมันโป่งเนี่ย แล้วก็ตัด อันนี้ ใช้เป็นได้หรือมีคัตเตอร์ตัดก็ได้ แล้วเราก็ใส่เลย นี่ แล้วก็ใส่อีกข้างหนึ่ง นี่น็อตเบียร์เข้าไป นี่เลย นี่เลย เดี๋ยวจะขันอย่างเดียว อันนี้ก็ฝั่งนี้ขันน็อตเสร็จ แน่นแล้ว เดี๋ยวจะฝั่งนี้ ก็ไม่ยุ่งยากครับ สำหรับการ ติดตั้งราวผ้า ง่ายนิดเดียว มาร์กรู แล้วก็เจาะ แค่นั้นเอง ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำหรับการติดตั้งราวผ้าก็ง่ายมากๆเลยครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ